<coughs> มี มีโน้ตเอาใส่ถ้วยดิ <coughs>
ใส่ถ้วยไปเหรอ
อ่าสวัสดีค่ะ
เนี่ย
เอฟ ซี เจ้วานนะหิวแล้ววันนี้เออต้มไก่ต้มน้ำปลา ผักก็ยังจัดไม่เสร็จแมวก็เดินวุ่นวายจะกินด้วย นี่ไก่ต้มน้ำปลา ลองดูลองดูชิมหน่อย อร่อยมาก
ข้าวเหนียว มีข้าวเหนียว
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าจะไปนั่นก่อนซื้อน้ำมันก่อนซื้อน้ำมันมา
อืม
ชิมก่อน เอาน้ำจิ้มแบ่งน้ำจิ้มไปให้บางนันตะคากเลย
จ้า อ่ะบอก เอฟ ซี ด้วยว่ามีข้าวเหนียว
มีข้าวเหนียวด้วยค่ะลูกน้อง <coughs> มาเลยค่ะมากินกันไก่ต้ม โอ้ยมดมียันมด นี่ ไก่ต้มสนไหมจ๊ะนี่ นะมีปลาเถือเนี่ยเถือตรงนี้เถือแต่ มีข้าวมีข้าวเหนียวด้วยด้วยนะคะนี่กินกันกินข้าวป่ากันค่ะกินในป่า ป่าผัก เออ เดี๋ยวเอาไปแทบ <laughs> คนละแทบละเราเออ เออเอาแมวก็จะต้องเอาแทบหนึ่งโอ้โหตูดให้แม่ไปเลยตูดนั่นน่ะ
เอาสูตรนี้เหรอคะป้า
เออ เออตูดนั่นเออเอา เออเอาแมวเอาไปรางวัลความดีเอาไปหนึ่งตูด แมวเรากินตูดไปโนด เอาโอ้มันขาวมันอ่ะ เป็น เออ งานนะเยอะแยะยังไม่ได้ลุกหาให้เฉยๆคนทำสวนงานไม่หมดอะนะตรงผักบุ้งนะถอนย้ายนะนั่น
จ้า
ถ้ารดน้ำแล้วมันถอนง่าย ตัดผักมาแต่เช้ายังกัดไม่ติดเลยค่ะกินก่อน หิวหิวข้าวเช้า ใส่หมวกก็กินข้าวนั่นทิมทิมเนี่ย กินน้ำจิ้มเขาคอ นี่นะกินแบบป่าไม่มีมีด ไม่มีเสียงแซ่บ ใช้ได้ไหมรสชาติ
อืม
ใช้ได้ไหมรสชาติ
อืมอร่อย
เนี่ยไปทำกินที่บ้าน
ขนาดไม่ได้ใส่อะไรเลย
ไม่ต้องใส่อะไร
ใส่แค่สองอย่าง
แต่มีข้อแม้ว่า ต้มน้ำแล้วใส่เลย
อืม
ก่อนที่เดือดเนื้อเนื้อมันยังไม่รัด
ที่ไหนได้มันสูตรมันอยู่ตรงนี้
อืม ถ้าเนื้อมันแนบเลยแหละก็ รสชาติไม่เข้า เดี๋ยวพวกนั้นมาก็โอ้โหได้กิน สนใจไหม เอฟ ซี กินกินไหมคะ อร่อยค่ะกินข้าวป่า กินในป่า คลิปนี้ไว้ก่อนแค่นี้ก่อนนะคะขออนุญาตกินข้าวก่อนค่ะ